อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนสายๆ กันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใกล้วันหวยออกแล้ว ถ้าใกล้มื้อหวยออกนี่มักจะมีสายด่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายด่วน สำหรับสายด่วน คำว่า ไอ้หนุ่มเมืองยศ หรือว่าอาจารย์เมืองยศ หลายคนสิฮู้จักเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ลงช่องพ่อใหญ่ทิดแดงประจำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้ช่วงหนึ่งเพิ่นก็เปิดช่องอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลา เพราะว่าเพิ่นเป็นคนของประชาชน ช่องเพิ่นก็เลยแบบที่ว่าหยุดอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นหยุด ช่องเพิ่น เพิ่นหยุดอยู่ เอา คำว่าไอ้หนุ่มเมืองยศ หรือว่าอาจารย์เมืองยศ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อใหญ่ทิดแดง สิเห็นตัวเลขของอาจารย์ไอ้หนุ่มเมืองยศเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่นี่เพิ่นยุ่งยาก เพิ่นก็เลยว่าฝากลงแหน่แม่ครัว ฝากลงช่องให้พี่น้องเอฟซีเฮาแหน่ เพิ่นเห็นว่าตัวเลขนี่เข้ามาหลายงวด เพิ่นเห็นว่าตัวเลขนี่เข้ามาหลายงวด เพิ่นก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาถืกนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮาถืกนำ หรือว่ามีโชคมีหมานนำ โอ้ย ขาบ่ดีพี่น้อง ย่านได้ไปหาหมออยู่มื้อนี้ ตัวเลขของเพิ่นสมกับฉายาว่าสายด่วนอยู่เด้พี่น้อง ตัวเดียวเด้อ ผู้ใดมักเลขตัวเดียว มักเลขคู่เดียว เข้ามาเบิ่งสายด่วนไอ้หนุ่มเมืองยศนี่พี่น้อง สายด่วน อยู่ทางในเฮียนพุ้น <laughs> เลยเขาไปเอา
มันเอาซ้ำข่อยมาไว้ใส่บัดนี้
โอ้ ไปสิอยู่หนุนแต่บ่ทันเอาให้ไก่ติ
ตัวใหญ่นะมึงเอาล่ะ กูขี้คร้านนำมึงแล้ว
คันมันอยู่ดีมีแฮงก็ยาก ตัวเลขเพิ่นนี่พี่น้อง สิแม่นเพิ่นได้ยินว่าเป็นบน วิ่งกะตัวเดียว คู่สามตัวกะคู่เดียว สองตัวกะคู่เดียว น่าเล่นน่าติดตามอยู่ดิ คำว่าสายด่วนนี่ บางสายกะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ บางสายกะหลุด แต่ว่าเป็นตัวเลขที่คัดเน้นออกมาแล้ว วิ่งตัวเดียว หลายคนอาจจะ รอเนาะค่ะ สายด่วน สำหรับพี่กรณ์ กทม. หน่วยบน นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยบนจะลงวันนี้แล้วค่ะพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปนี่ละ เพราะว่าเพิ่นเข้ามามื้อวานนี้เนาะค่ะ สำหรับพี่กรณ์ กทม. เพิ่นส่งตัวเลขเข้ามามื้อวานนี่ค่ำๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวก็เลยบ่ได้ลง สำหรับมื้อนี้จะลงสำหรับผู้รอสาย กทม. เนาะค่ะ เอา สายด่วนไอ้หนุ่มเมืองยศ หรือว่าอาจารย์ หนึ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งตัวเดียว นี่เพิ่นส่งมาให้แม่ครัว นี่ค่ะ สายด่วนหนึ่ง ว่าซั่นเพิ่นว่า จับคู่กับมีสองคู่ บ่หลาย สามตัว นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของสายด่วนไอ้หนุ่มเมืองยศ น่าเล่นมากพี่น้อง เพราะว่าเลขตัวเดียว หางเดียว คู่เดียว วิ่งกะตัวเดียว สามตัวกะคู่เดียว สองตัวกะคู่เดียว เซียนพันธุ์แท้ตัวนี้ ของแท้นี่ เพิ่นว่าเดินมาแล้ว ตามต่องวดที่ 7 จะเข้าหรือหลุด เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ นี่คืองวดที่ 7 ปาด ก็บ่อยากขอสถิติเพิ่น เอาเวลาเป็นการพิสูจน์เลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากขอสถิติเพิ่นดอก เพราะว่าเอาเวลาเป็นการพิสูจน์โลด เพราะว่าเลขตัวเดียว ถืกก็ได้หลาย บ่ถืกก็บ่เสียหลาย นี่คือเลขตัวเดียวของแท้สำหรับไอ้หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปสิเป็นพี่กรณ์ กทม. หน่วยบน 056 งวดที่ผ่านมา งวดนี้เป็นตัวใด เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิง แล้วก็มื้อนี้วันพระดิ จะโทรตามปู่ 38 เมื่อวานโทรไปเพิ่นบ่รับโทร เดี๋ยวตอนนี้ละแม่ครัวจะโทรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอเบิงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอเบิงว่า ไอ้หนุ่มเมืองยศจะเดินต่อหรือไม่ หรือว่าอาจารย์เมืองยศเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อใหญ่ทิดแดง สิเห็นเลยว่า ตัวเลขของอาจารย์เมืองยศอยู่ช่องพ่อใหญ่ทิดแดงลงตลอดเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าฝากทางแม่ครัวแหน่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเห็นเดินดีเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาช่องแม่ครัว เอาจังใดกะ ฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบนตัวเดียว 1 จับคู่ 3 ตัว 615 2 ตัวคือ 15 สิเป็น 61 บ่ หมุนหกประตูเอาเด้อพี่น้องเด้อ หมุนสามประตูเป็นหกประตู เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ